โอ้ยเจ็บนิ้วแล้วไม่ไหวแล้วนี่ เอาละเอาละ ถ่ายมาสิเพลงก็ฉันเหนื่อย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 เล่นผิดพลาดก็คือ ก็ฟังไปตามนั้นแหละเนาะเออฉันขี้เกียจละ เออเราจะมาเล่นเพลงที่เธอไม่ฟังของ Bedroom Audio นะคะ เอ่อ พูดอะไรวะลืม อ่าบอกก่อนว่าเรานี่คือแบบเล่น บอร์ดเลยล่ะกีตงกีตาร์เนี่ย แล้วก็ไม่ได้จูนทรงจูนสายก็อ่ะ ฟังเป็นความบันทงบันเทิงในชีวงชีวิตนะคะ เพราะว่า โอ้โห คนที่มันทำไพลงไพเราะมีเป็นสิบมีเป็นร้อยมีเป็นล้านก็ไปฟังเถอะค่ะ แต่เราจะเล่นแบบแปลกใหม่เพราะว่า มันเล่นไม่ได้อะเออ หาสีสันในชีวิตบ้างเนาะ One two three go รู้สึกยังไงเก็บเอาไว้ไม่เคยคิดจะบอก เอ่ยปากตรงๆคงไม่ไหวหัวใจมันฝ่อ รักมากเพียงใด จดเอาไว้ให้เป็นเพลง บอกกับตัวเองเพื่อเธอได้ยินเพลงของฉันมันคงจะดีจะหากวัน ไหนที่เธอฟัง ที่เก็บมานานให้เพลงบอกความลับของใจ กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เธอแค่ฟังผ่าน เป็นอีกเพลงหวานหวานไม่โดนใจ ไร้ความหมาย ท่วงทำนองจะร้อยถ้อยคำไว้สวยงามสักเท่าไร จะดีอย่างไรถ้าเธอไม่สนใจฟัง พอพอดีกว่า ว่าคราวหน้าฉันจะมาอัดคงอัดคลิปแบบนี้บ้างดีกว่า ฉันรู้สึกว่ามันสนุกดี แต่คนดูอาจจะไม่สนุกก็ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ